สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบเก้า ในวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมีนะครับ เราอยู่กันในหน่วยเรียนที่ หก เคมีของคาร์บอน สาม ในหัวข้อการเตรียมอัลลิลคลอไรด์สารตัวนี้นะครับอัลลิลแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีพิคลอโรไฮดรินสารตัวนี้นะครับ รายละเอียดของการเตรียมเรามาดูกันนะครับ ไปดูที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ การเตรียมอัลลิลคลอไรด์นะครับ ปฏิกิริยาการเตรียมอัลลิลคลอไรด์นะครับ สามารถเตรียมได้จากการนำโปรพิลีนมาทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีนนะครับ ใช้สารตัวนี้เป็นสารป้อน เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามเตรียมจาก petrochemical feedstock ตัวไหนอย่าลืมนะครับ นี่คือ ซี สาม Chemistry นะครับ เราใช้โปรพิลีนเป็นสารป้อนหลักนะครับ กลไกการเร่งปฏิกิริยาเกิดผ่านแบบอนุมูลอิสระไม่ได้ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ เกิดขึ้นที่อุณหภูมิสูงนะครับที่ ห้าร้อย องศาเซลเซียส ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเราได้อัลลิลคลอไรด์แล้วนะครับ เราก็ยังได้ไฮโดรเจนคลอไรด์เป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้หรือเป็น by-product ด้วยนะครับ มาดูหัวข้อถัดมานะครับ ปฏิกิริยาการเตรียมอัลลิลแอลกอฮอล์คือตัวนี้นะครับ การเตรียมอัลลิลแอลกอฮอล์นะครับ สามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของอัลลิลคลอไรด์ก็ได้ หรือเกิดจากการเร่งปฏิกิริยา catalytic rearrangement ของโปรพิลีนออกไซด์ก็ได้ ตัวนี้คือโปรพิลีนออกไซด์จำได้ไหมครับ ซึ่งเตรียมได้จากนำโปรพิลีนมาทำปฏิกิริยากับพวกอัลคิลเปอร์ออกไซด์ไฮโดรเปอร์ออกไซด์นะครับ เช่น เทอร์เชอรี่บิวทิลเปอร์ออกไซด์เป็นต้นนะครับ มาดูอันที่สามกันครับ หัวข้อ หกจุดแปดจุดสาม คือการเตรียมอีพิคลอโรไฮดริน นี่คือสารตัวนี้นะครับ ตัวอีพิคลอโรไฮดรินนะครับ สามารถเตรียมได้จากการนำคลอรีนและก็น้ำมาทำปฏิกิริยากับกับอัลลิลคลอไรด์นะครับ จากนั้นก็จะใช้เบสในการทำไซไคลเซชันปิดวงนะครับ เราก็จะได้เป็นอีพิคลอโรไฮดรินออกมานะครับ นอกเหนือจากปฏิกิริยาดังกล่าวแล้วนะครับ ก็มีการเตรียมอีพิคลอโรไฮดรินจากการนำอัลลิลคลอไรด์มาทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยมีโมลิบดีนัมแล้วก็วานาเดียมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีการพัฒนากระบวนการต่างๆนะครับสำหรับการเตรียมอีพิคลอโรไฮดรินก็คือการใช้ปฏิกิริยาอีพ็อกซิเดชันนะครับในการเปลี่ยนอัลลิลคลอไรด์โดยใช้ไทเทเนียมซิลิก้าไลท์นะครับหรือไทเทเนียมเบต้าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดยมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นตัวออกซิไดซ์นะครับปฏิกิริยาเกิดขึ้นในสภาวะของเหลว คลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับสำหรับการเตรียมสารสามตัวนะครับอัลลิลคลอไรด์อัลลิลแอลกอฮอล์แล้วก็อีพิคลอโรไฮดรินนะครับ คลิปนี้ครูก็คงจบลงในส่วนเท่านี้นะครับ พวกเราอย่าลืมทำแบบฝึกหัดคำถามท้ายบทท้ายบทเรียนด้วยนะครับนะครับครูขออนุญาตเปิดให้ดูทีละนิดนะครับ พวกเราก็capture หน้าจอเอาไว้นะครับ เพื่อทำข้อสอบนะครับ มีทั้งหมด สิบแปด ข้อนะครับ เข้าใจว่า ซี สาม ยังอยู่ไหม อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราก็จะขึ้นเคมีของคาร์บอนสี่กันละนะครับ เคมีของคาร์บอนสามก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจะมาเรียนหน่วยเรียนที่เจ็ด เคมีของคาร์บอนสี่กัน นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ